โทษนะครับ
ท่านครับเบื้องต้นจากการตรวจสอบของทางทีมแพทย์เป็นยังไงบ้างครับ
ในเบื้องต้นก่อนนะครับเราเราใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับซึ่งเร็วมากนะครับด้วยความเร็วประมาณร้อยกิโลเนื่องจากการเคลื่อนย้ายเนี่ยจะใช้ความเร็วสูงก็ไม่ปลอดภัย ระหว่างทางทั้งหมดเนี่ยเส้นทางที่เราผ่านไม่ว่าจะเป็นต่างระดับใดก็ตามหรือเส้นใดก็ตามในสายเอเชียนะครับมุ่งหน้ามาสู่ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับต้องกราบขอบคุณ ผู้ใช้ทางครับประชาชนทุกท่านเพื่อนพี่น้องทุกท่านครับที่ให้ความกรุณากับดาบตำรวจ ปิยนันท์หรือดาบต้านะครับผมคิดว่าถ้าดาบต้ารับรู้ได้ก็คงจะมีความสุขมากแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้เขาได้ต่อสู้ต่อไปนะซึ่งวันนี้อาการโดยทั่วไปเนี่ยก็ยังทรงตัวอยู่นะครับอาจจะมีอาการสมองบวมบ้าง ส่วนซี่โครงหักขาหักนั้นอาจจะเป็นเรื่องหลังนะครับที่หมอจะเข้าไปดำเนินการนะครับวันนี้เข้าได้มาถึงมือแพทย์แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่า จากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเข้าสู่กระบวนการการรักษานะครับผม ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับทั้งโรงพยาบาล อันตรายมหาราชแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจนะครับผมนั้นในฐานะควบคุมทั้งโครงการพระราชดำริและโครงการจราจรนะครับก็ วันนี้ต้องบอกว่าที่ผมมาเนี่ยนะครับมาด้วยตนเองเนี่ยแล้วก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเพื่อเพื่อให้เขารู้ว่า แม้เขาจะเป็นดาบตำรวจเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญนะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าในพล นะครับทุกท่านที่เป็นตำรวจนะครับพ่อผมเป็นตำรวจทางหลวงก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าวันนี้ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ
การเคลื่อนย้ายครั้งนี้มันได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเนี่ยเนื่องจากเป็นเพราะว่าเห็นขบวนตำรวจเยอะหรือว่าเป็นเพราะพลังโซเชียลหรือว่าสื่อที่มีการรับรู้ล่วงหน้า
ต้องต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ท่องโซเชียลมานาน แทบทุกเพจนะครับแทบทุก Facebook ที่เป็นเพื่อนผมนะครับหรือเพื่อนใครก็ตามเปิดมาก็เห็นเลยนะว่าทุกคนขอความร่วมมือนะครับในการเปิดทางถ้าเห็นรถตำรวจทางหลวง ผมถึงบอกเมื่อคืนนี้ให้สัมภาษณ์จสร้อยนะครับว่า ไม่ได้หมายความว่า ตำรวจนั้นมีความสำคัญกว่าประชาชนแต่ทุกครั้งที่มีลักษณะอย่างนี้ในการนำหัวใจนะครับไปสู่โรงพยาบาลศิริราชที่ผมก็นั่งรถไปเองเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าการร่วมมือของประชาชนนั้นมีสูงมาก ก็ทำให้เห็นว่าสังคมไทยนั้นน่าอยู่นะครับมีความเอื้ออาทรมีความรักแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันนะครับกระจายออกไปไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือดนะครับการเปิดทางทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนกลับมาสู่ตำรวจทุกคนนะครับที่จะต้องทำงานต่อไปนะครับไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดไม่ว่าจะถูก สิ่งใดเข้ามากระทบนะครับเรายังต้องทำงานต่อไปครับ
เรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ที่ทางดาบตำรวจจะได้รับหรือว่าต้องดูแลหลังจากนี้ครับ
ก็เรามีกองทุนเงินสวัสดิการนะครับแล้วก็มีเงินช่วยเหลือชมรมแม่บ้านตำรวจเงินช่วยเหลือสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับเงินช่วยเหลือมูลนิธิบุญญจินดานะครับกองทุนสวัสดิการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับกรณีบาดเจ็บสาหัส เงินช่วยเหลือ และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องประเด็นความชอบนะครับกรณีต่างๆซึ่ง ต้องบอกครับในทุกมิติถ้าดาบตำรวจปิยนันท์จะต้องได้ต้องได้ทุกเรื่องครับ นะครับตอนนี้เราก็จัดสถานที่ให้กับ ญาติพักนะครับอยู่ด้านบนนะครับใกล้ๆกับที่ผู้ป่วยอยู่นะครับเพื่อเพื่อง่ายต่อการเยี่ยมนะฮะครับ
เรื่องของคดีตรงนี้เราจะดำเนินการยังไงบ้างครับเท่าที่พอมีข้อมูลอยู่ครับ
ในส่วนของคดีนะครับก็เป็นหน้าที่ของตำรวจภูธรนะครับซึ่งรับรับคดีไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็แจ้งแจ้งข้อหาไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็สู่ขั้นตอนของการพิจารณาต่อไปว่าการฟ้องนั้นชัดเจนครับข้อหาขับรถประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นอันตรายสาหัสนะครับซึ่งแพทย์จะต้องลงความเห็นนะครับแล้วพนักงานสอบสวนก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะครับสิ่งเหล่านี้เป็นไปตามกฎหมายครับไม่มีอะไรที่ที่เอ่อพลิกแพลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับ
จะมีการเสนอไปถึงผู้บังคับบัญชาหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องบ้างไหมครับเรื่องเกี่ยวกับการวางมาตรการดูแลตำรวจที่อาจจะต้องมาอำนวยความสะดวกในช่วงเวลาที่เร่งด่วนหรือช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงแบบนี้ครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นมาอีกครับ
เบื้องต้น
คือต้องบอกว่าณวันตั้งแต่วันแรกผมเปิดศูนย์เนี่ยนะครับ ผมเองก็มีความหวั่นใจนะครับแล้วก็เน้นย้ำ ผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอว่า ทั้งผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับบอกให้ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีอาหารการกินการพักผ่อนทุกอย่างต้องพร้อมแต่คำว่าอุบัติเหตุเนี่ยผมพูดอีกครั้งหนึ่งมันเกิดโดยไม่ได้คาดคาดฝันนะครับ อย่างนี้เนี่ย ต้องถือได้ว่าก็เป็นเรื่องของ เรียกว่าอะไรดีครับเป็นเรื่องของที่ มันมันไม่ได้คาดว่าจะเกิดขึ้นเราอยากให้ทุกคนกลับไปบ้านไม่ว่าจะประชาชนไม่ว่าตำรวจนะครับอยากให้กลับไปบ้านแบบครบสามสิบสองแต่วันนี้ ถึงเราจะมีผู้บาดเจ็บเป็นตำรวจนะครับเราเองก็มั่นใจว่า น้องๆทุกคนพี่ๆทุกท่านที่เป็นตำรวจก็ยังพร้อมที่จะทำหน้าที่ต่อไปเพราะรู้ดีว่าการยืนอยู่บนถนนเนี่ย ไม่ว่าวันนี้ หรือวันไหนในสามร้อยหกสิบห้าวันมีโอกาสได้รับอุบัติเหตุทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับไม่ว่าตำรวจจราจรตำรวจจราจรของรามบุรีขับรถเร็วเป็นร้อยนำหัวใจมาล้มลงไปก็บาดเจ็บนะครับมันเป็นธรรมชาติครับครับ
เบื้องต้นเนี่ยในส่วนของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยให้การรับสารภาพหรือว่าเราจะมีการตั้งข้อกล่าวหาประมาณสักกี่ข้อหา
ตอนนี้ต้องไปถามร้อยเวรนะฮะอันนี้ก็มอบหน้าที่ร้อยเวรไปแล้วนะครับเราก็ต้องดูตั้งแต่การเปิด reversible lane เนี่ยเราเปิดโดยมีพระราชบัญญัตินะครับพรบประกอบนะขออนุญาตเปิดทางซึ่งเป็นทางตามกฎหมายเพราะฉะนั้นผู้ใช้ทางก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายเช่นเดียวกัน
อ๋อ
ครับ
แล้วมีการประสานมาทางทางผู้ถูกกล่าวหาประสานมายังญาติดาบตำรวจหรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้คงยังนะครับญาติเขาคงยังโฟกัสไปที่ตัวดาบต้าก่อนนะฮะ เพื่อให้ดาบต้ามีอาการที่ดีขึ้น ส่วนเรื่องใดก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับสิทธิ์พึงมีพึงได้สินไหมทดแทนหรือสิ่งใดก็ตามก็คงจะไปคุยอีกครั้งครับ
นอกจากญาติแล้วทางผู้บังคับบัญชาเขาประสานมาไหมผู้ก่อผู้ถูกกล่าวหามีการประสานมาไหม
ยังครับยังครับยังครับ
ท่านท่านได้มีโอกาสเจอญาติของทางดาบบ้างหรือยังครับ
เจอครับเจอครับเจอ
มีการพูดคุยกันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็เป็นธรรมชาตินะครับเขาก็มีอาการ วิตกนะครับเป็นธรรมดาเพราะว่าอาการหนักนะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับแพทย์ทั้งสองได้ยืนอยู่หลังผมเดี๋ยวได้ถามได้ว่าอาการเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างก็จะเป็นเป็นเรื่องของการสเต็ปขั้นตอนในการรักษานะครับเราคงไม่ข้ามจุดใดจุดหนึ่งไปแล้วก็ดูทุกทุกทุกมิติของร่างกายนะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางการแพทย์ซึ่งผมเองอาจจะก้าวล่วงไม่ได้ถ้าอยากรู้เดี๋ยวให้ถามแพทย์นะฮะถามหมอจริง
ขออนุญาตในในแพทย์ครับ
หมอหมอ
เดินเข้ามาเลยครับ เดินนะครับเดินไปครับไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับขออนุญาตครับ
คุณหมอครับเบื้องต้นนี่อาการจากที่ได้รับรายงานโรงพยาบาลต้นทางเนี่ยมีอาการดาบตำรวจเป็นไงบ้างครับท่าน
ครับก็ก็ตั้งแต่ที่ที่ได้รับได้รับเอ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับก็ เอ่อทางผู้ป่วยเองเนี่ยก็คือมีอาการเลือดออกในสมองนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับก็คือมีอาการบาดเจ็บของกระดูกที่กะโหลกศีรษะด้วย นะครับแล้วก็มีในส่วนของอาการบาดเจ็บของกระดูกที่แขนนะครับแล้วก็อาการบาดเจ็บที่อยู่ในช่องอก นะครับ ก็เมื่อวานเราก็ได้ทำการประเมินคนไข้ตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ เห็นว่าสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราก็เลยได้ทำการเคลื่อนย้ายคนไข้เนี่ยมาที่โรงพยาบาลตำรวจในช่วงเช้านะครับแต่ว่าในช่วงเช้าเองก็อาจจะมีอาการเปลี่ยนแปลง บ้างเล็กน้อยนะครับก็คือในช่วงระหว่างที่ก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนย้ายนะครับแต่ว่าเราก็เตรียมทำการเตรียมผู้ป่วย นะครับให้ปลอดภัยที่สุดนะครับให้เหมาะสมกับการเคลื่อนย้ายครับ
ทราบว่าเมื่อคืนนี้มันมีการผ่าตัดเนี่ยหลังจากผ่าตัดเป็นไงบ้างอาการของผู้ป่วย
ตอนนี้หลังผ่าตัดผู้ป่วยก็ยังมีอาการทรงตัวอยู่ครับ ก็อาการยังมีอาการทรงตัวอยู่แต่ว่าในการผ่าตัดก็คือเป็นการที่ ช่วยชีวิตในเบื้องต้นนะครับแล้วก็นำเลือดที่ที่ออกอยู่ในสมองเนี่ยออกนะครับเพื่อลดอาการบวมของสมองครับ
อ๋อตอนนี้อาการโดยรวมเนี่ยสามารถรับรู้หรือว่ายังไม่รู้สึกตัวฮะหลังจากผ่าตัดแล้ว
ในในในส่วนนี้ตอนนี้คนไข้ยังไม่รู้สึกตัวนะครับแต่ว่าในการรักษาต่อไปหลังจากนี้ตอนนี้ก็ท่านท่านนายแพทย์ใหญ่สวแปดนะครับท่านก็ เมื่อกี้ที่มาถึงโรงพยาบาลเรา ส่งผู้ป่วยเนี่ยไปทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับหลังจากนี้เนี่ยท่านทางท่านนายแพทย์ใหญ่ก็จะ วางแผนครับการรักษากับทางแพทย์ศัลยแพทย์ระบบประสาทต่อไปครับ
มีการประเมินถึงขั้นว่าจะต้องผ่าตัดรอบสองรอบสามหรืออะไรอย่างนี้ไหมท่าน
ก็คงต้องรอผลจากการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วยครับตอนเช้าที่หลังจากที่มาถึงโรงพยาบาลครับ
ถ้าพูดภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยรวมแล้วตอนนี้ถือว่าอยู่ในอาการปลอดภัยไหมคนไข้
เอ่ออาการคงที่ครับแล้วในส่วนในส่วนอื่นเนี่ยก็คงคิดว่าต้องรอให้ทางศัลยแพทย์ระบบประสาทนะครับก็เป็นผู้ประเมินหลังจากนี้ต่อไปครับ
สิ่งที่ทีมแพทย์ กังวลอยู่ตอนนี้พอจะบอกเป็นสังเขปได้ไหมท่าน
คือจริงๆแล้วก็เป็นอาการเอ่อเป็นเป็นความเอ่อการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนะครับก็ เอ่อคิดว่าอาการเนี่ยก็คือมีผลกระทบกับหลายส่วนนะครับโดยเฉพาะเรื่องสมอง นะครับแล้วก็ในอาการที่เป็นอาการผิดปกติส่วนอื่นด้วยนะครับก็ ในการรักษาปกติก็เป็นหลักเบื้องต้นทางการแพทย์อยู่แล้วนะครับก็เราก็จะเริ่มลำดับความสำคัญในสิ่งที่มีมีมีผลกับกับกับตัว ระบบ หัวใจกับระบบหายใจของคนไข้ก่อนนะครับหลังจากนี้เองเนี่ยแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญแล้วก็ทำการรักษาตามตามรูปแบบตามแบบแผนอยู่แล้วครับผม
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์นะสมองที่ได้รับผลกระทบเนี่ยท่าน
ตอนนี้คงยังไม่สามารถลงความเห็นได้ครับก็ผมคิดว่าคงต้องรอให้ศัลยแพทย์ระบบประสาทแล้วก็ดูจากเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ที่ที่เพิ่งมาถึงด้วยครับ
ครับ โอเคนะครับก็ฝากสื่อมวลชนขอบคุณประชาชนอีกครั้งนะครับเมื่อสักครู่ผมประชุมที่ศูนย์ปภนะครับป้องกันบรรเทาสาธารณภัยซึ่งมีท่านรองนายก อนุทินนะครับเป็นประธาน ก็ทุกคนครับ ผมก็นำเรียนว่าผมกำลังจะไปนำ รถที่ นำผู้ป่วยเนี่ยหรือตำรวจมาทุกคนก็ ฝากความห่วงใยนะครับปีนี้ การเกิดอุบัติเหตุ ผู้เสียชีวิตสูงนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันเกิดจากการที่เราเป็นลักษณะของประเทศไทยเราโอเพนแล้วนะครับไม่มีโรคก็ทุกคนก็รื่นเริงทุกจังหวัดมีสถานการณ์ กิจกรรมต่างๆมากมายจึงทำให้ผู้คนออกมาใช้รถใช้ถนนแล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแต่ถ้าถามว่าถือถือว่ามากไหมผมก็มองว่าไม่ได้มากนะครับโดยประมาณก็เกินไปเล็กน้อยนะครับก็ฝาก ประชาชนทุกคนนะครับให้ระมัดระวังในการใช้ทางนะครับไม่ดื่มเหล้านะครับไม่ขับรถเร็วนะครับและมีความรักษาความไม่ประมาทด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาวันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับดาบต้านะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมอยากจะให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจครับ ผมในฐานะของผู้บังคับบัญชาและเป็นหัวหน้าในเรื่องของการจราจรนะครับก็ มีความ มีความคาดหวังนะครับดูจากอาการโดยทั่วไปตั้งแต่เมื่อวานที่ผมไปจนกระทั่งวันนี้ ก็ต้องรออย่างที่คุณคุณคุณหมอนะครับหรือแพทย์ได้ลงความเห็นไว้ว่าก็ต้องรอการ ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งของศัลยแพทย์นะครับแล้วก็ดู อาจจะต้องมีการผ่าหรือไม่ถ้ามันมีเลือดคั่งมันก็ต้องผ่าออกครับเป็นธรรมชาตินะครับทุกอย่างถึงมือแพทย์แล้วผมสบายใจอย่างหนึ่งคือแพทย์ตำรวจก็ทำเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือตำรวจนะครับท่านไม่ต้อง พอเป็นตำรวจแล้วก็ทำเต็มที่ผมยืนยันครับแพทย์แพทย์ทุกคนมีจรรยาบรรณของการ การรักษาอยู่แล้วนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านด้วยที่ช่วยให้กำลังใจเราทุกคนครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นคำขอบคุณจากท่านผู้ช่วยผบตร กรชัยคล้ายคลึงนะครับ ท่านก็เมื่อสักครู่ที่ผมนั่งมา นั่งรถมาด้วยเนี่ยท่านก็นั่งมาด้วยนะแต่จะเป็นช่วงอยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับช่วงใกล้ๆกรุงเทพแล้วท่านก็สแตนบายรอนะครับแต่ตัวผมเนี่ยไปรออยู่ที่ตรงช่วงตรงข้ามศูนย์ราชการ ศูนย์ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ โอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับทางแพทย์ก็บอกว่ายังคงต้องรอดูอาการครับว่าเลือดอ่ามีสมองบวมนะฮะอาการเบื้องต้นมีสมองบวมไม่ต้อง ต้องเฝ้าดูนะครับว่าจะมีอาการเลือดคั่งหรือเปล่าถ้าเลือดคั่ง ทางทีมแพทย์ก็จะต้อง ดูอีกทีว่าจะตกลงประเมินกันว่าจะทำการผ่าตัดหรือไม่นะครับแต่ว่าตาม สเต็ปตามการปฏิบัติของทางการแพทย์แล้วเนี่ยก็ต้องผ่านะครับโอเคครับหลังจากนี้ก็ขอให้ ดาบต้านะครับหรือดาบตำรวจปิยนันท์นะครับปลอดภัยนะครับ ขอให้กลับคืนสู่ครอบครัวได้โดยเร็วนะครับหายเร็วๆนะครับพี่ต้า โอเคครับ ส่วนสำหรับการดำเนินคดีทางสภ.ก็ได้ ทำการดำเนินคดีอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามก็ให้กำลังใจดาบต้าด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับตอนนี้ท่าน กรชัยคล้ายคลึงไปแล้วฮะ โอเคสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ